Brand new tornado watch that includes Atlanta and Macon.
ข่าว ทอร์เนโดที่อเมริกากำลังดุ
So you're waking up with that threat.
เดือดช่วงนี้ค่ะ
Also, you see all that red in central Tennessee that includes Nashville?
มีพายุฝนตกหนัก และน้ำท่วมเร็ว
That's a flash flood warning. Some places had up to 8 inches already, and you've got another couple coming your way.
มีรายงาน ข่าวฟ้าฝน เริ่มเข้ามาอีก
This is this week so far.
มีทอร์เนโด
53 plus tornado reports, at least 460 wind reports.
53 ลูกใหญ่ๆลงมา พร้อมทั้งพายุ
Look at how many people impacted from Michigan all the way down to the Gulf Coast.
รุนแรง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เกษราเอาข่าวเรื่องพายุงวงช้างที่อเมริกานะคะ มาฝากเพื่อนๆวันนี้ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนก็เป็นห่วงขอบคุณมากนะคะ ที่ว่าเป็นห่วงถามมาว่าเป็นยังไงตอนนี้ที่อเมริกา เห็นมีข่าวบอกว่ามีพายุทอร์เนโดลงเยอะแยะ เขาถามว่าเราโดนบ้างไหม ต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะที่เป็นห่วง ใช่ค่ะ อยู่ที่อเมริกามันน่ากลัวจริงๆ พายุนี้น่ากลัวมาก อย่างที่เพื่อนๆได้ดูข่าวไป เกษราก็พยายามที่จะพูดตามนักข่าวแต่นักข่าวคนอเมริกาเขาพูด <laughs> เร็วมากค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไร เกษราก็จะทำเท่าที่ทำได้นะคะ
And then last night, we also had damaging wind. It's not just tornadoes that can be fatal. This was a damaging wind event where a tree fell on a home and killed someone west of Charlotte. So today there is a large damage.
พายุที่ผ่านมาที่เขาพูดถึงมันไม่ใช่เฉพาะว่าทอร์เนโดที่มาทำลายบ้านเรือนนะคะ มันยังมีประเภทที่ว่าฝนตกหนัก แล้วก็ลมพัดแรงๆ พัดต้นไม้ทับบ้าน แล้วก็ทับคนเสียชีวิตก็มี คือมันรวมไปหมดค่ะ เขาจะไม่พูดถึงเฉพาะว่าเรื่องทอร์เนโด เมื่อฝนตกลงมาแรงมากเร็วๆ แล้วมันทำให้เกิดน้ำท่วม น้ำท่วมเขาเรียกว่า flash flood คือน้ำท่วมมากแล้วมันก็จะไหลออกไปอย่างเร็วๆ นี่ก็เป็นปัญหามากค่ะ ทางรัฐเทนเนสซีลงไป เกษราอยู่อินเดียนาโชคดีที่ไม่ได้เจอค่ะ คือเหมือนกับพายุมันอยู่ข้างบนหัวเรา แล้วก็มันอ้อมไปที่ข้างล่าง โชคดีมากๆค่ะ ยังไม่เจอทีนี้เราอยากจะให้เพื่อนๆมาดูว่าความรุนแรงของพายุทอร์เนโดที่อเมริกามันเป็นยังไง เรามาเกษราจะให้เพื่อนๆไปดูตามข่าวเลยนะคะ เพราะไปดูกันเลยค่ะว่าความรุนแรงของพายุนี้มันน่ากลัวขนาดไหน ไปดูข่าวกันดีกว่าค่ะ
Area, some homes were completely destroyed.
บางหลังได้ รับความเสียหาย เกือบหมด แล้วค่ะมัจจุราช ทอร์เนโด
This morning, deadly tornadoes leaving a path of destruction in the Mid-South as more than 60 million Americans brace for severe weather.
ได้เดินผ่าน ตอนกลางตอน ใต้ของ อเมริกา ไม่ต่ำกว่า 60 ล้านคนที่ได้รับผลกระทบจากพายุนี้
Oh, there it goes. There it goes.
ที่เทนเนสซี
In Tennessee, an observed tornado hit south of Nashville.
ค่ะทอร์เนโดลงที่ทางใต้ของเนชวิล ล์
Officials there say at least two people were killed and many more left injured near Columbia.
ทำให้มีผู้เสีย ชีวิต 2 คนและมีผู้บาดเจ็บมากมาย
Across the region, widespread damage, power lines and trees knocked down, homes completely destroyed.
From Maury County emergency officials, they say that one person has died, 5 people were injured, 2 homes were knocked off of their foundations. It was in one of those homes where that person did die. We're on the scene of where this tornado did do some damage here in Columbia, Tennessee. You can see this home, the roof has been ripped off.
มาดูเหตุการณ์ที่เกิดตามถนนมั่งค่ะ พายุก็จะพัดเห็นไหมคะเพื่อนๆ รถคันนั้นลงข้างทางคว่ำไปเลย ลองดูบ้านหลังนี้
Just yet,
ค่ะเพื่อนๆ
but you can see quite a bit of damage here at this home.
ว่า ถูกพายุทำลายขนาด ไหน
Now, these storms have also caused two other deaths.
แล้วในเหตุการณ์ พายุครั้งนี้มีคนตาย 2 คน
One in Claiborne, Tennessee. That's to the east of us,
และที่อื่น
just north of Pigeon Forge.
ก็ มี
That's where a tree fell on a person in a car.
ลมพัดต้นไม้แล้วไปทับบ้านแล้ว ก็
And then over in Charlotte, North Carolina, another tree fell on a person.
ไปทับคน ตายไปอีก 2 คน
Wind threat. It starts this morning with the tornado watch as well.
ดูจากแผนที่ค่ะ รัฐ ที่อยู่
And then it goes through tonight.
ใกล้ๆ กับอ่าวเม็กซิโก
I think big hail from Dallas, Waco, and Austin.
มีเท็กซัส
Some of those thunderstorms will blow through Tyler,
นิวออร์ลีนส์ มีอลา บามา
over through Jackson, Mississippi, Meridian.
เซาท์แคโรไลนา
I want you all alert, having two ways of getting warnings, especially in the late night into early morning hours.
ก็จะลงมา ถึงฟลอริดา เขามี การเตือนภัยอย่างมากตอนนี้ค่ะ
Montgomery all the way into South Carolina.
เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะคะว่าไอ้มัจจุราชทอร์เนโดที่อเมริกามันรุนแรงแค่ไหนและน่ากลัวมาก สามารถที่จะพาชีวิตคนได้ ทีนี้ ในฐานะที่เราอยู่ที่อเมริกาเพื่อนๆคง มีความอยากจะรู้ว่า กลัวไหม กลัวมากค่ะเพื่อนๆ เราอยู่ที่นี่เราก็กลัวมาก เพราะเราได้ยินข่าวรอบๆตัวเรามากมาย เขามีสัญญาณเตือนภัยหรืออะไรที่อเมริกาที่จะบอกให้เรารู้ ค่ะ มีค่ะ ตามเมืองต่างๆ เขาจะมีไซเรน เขาเรียกไซเรนเปิดเสียงดังมากเหมือนเปิดวอ อยู่ไหนอยู่ไหนก็ได้ยิน ไม่ว่าจะเป็นเมืองใหญ่หรือเมืองเล็กๆน้อยๆ เขามีค่ะที่อเมริกา แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขามีการเตือนภัยมาที่โทรศัพท์เรา ถ้าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อย่างสมมุติก็ง่ายๆไม่ได้พูดถึงทอร์เนโดนะคะ อย่างสมมุติบางทีเราในโทรศัพท์เราจะมีเสียงเตือนภัยออกมาเลยเสียงดังเลย เราจะเปิดดูว่าตอนนี้เขากำลังตามจับรถ เลขที่เท่านี้เท่านี้ ลักพาเด็กหรือ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเขาจะมาทางโทรศัพท์ ก็เหมือนที่ทอร์เนโดเหมือนกัน เขามีทั้งไซเรนให้ดังทั้งเมือง แล้วก็บางทีก็มาในโทรศัพท์ นี่คือ การเตือนภัยของที่นี่ค่ะ เกษราอยู่อเมริกามา 34 ปี ยังไม่เคยค่ะ ยังไม่เคยที่ว่าจะอยู่ในเหตุการณ์ที่ว่า ทอร์เนโดกำลังมาที่บ้านเรา แต่ก็มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่ง หลายสิบปีมาแล้วค่ะ ตอนนั้นอยู่ที่อิลลินอยส์ เราจิมกับเกษราขับรถอยู่ที่ interstate เราเห็นฟ้ามืดอยู่ข้างหน้าค่ะ เรารู้เลยว่ามีฝนตกที่โน่น แล้วทีนี้มันก็เริ่มเปลี่ยนสี เมฆค่ะ เมฆมันจะฟอร์มเป็นอันใหญ่ ๆ แล้วมันเหมือนมีลักษณะเหมือนมันจะหมุน เป็น funnel แล้วเราที่อยู่ ไกลพอสมควรนะมันจะเริ่มรู้สึกว่ามีฝนตกหนักมาก ฝนตก มืดฟ้ามัวดิน สิ่งแรกที่เราทำคือเราต้องรีบหาทางออกจาก ถนนใหญ่ ไปในเมืองหรือไปในร้านอะไรก็ได้ ไปจอดพักก่อนค่ะ เราจะไม่เดินทางต่อ แสดงว่าข้างหน้าเราไม่ไกลมีทอร์เนโดเกิดขึ้น ครั้งนี้เป็นครั้งที่ตื่นเต้นที่สุดเกี่ยวกับเรื่องทอร์เนโดนะคะ คือตอนนั้นไปเป็นโค้ชอยู่ที่private school ชื่อ Covenant Christian High School โรงเรียนนี้จะมีเฉพาะ High School เป็นของเอกชนค่ะเกษราก็ไปเป็นโค้ชที่นั่นมีนักเรียนอยู่ 300 คน พอดีวันนั้นเราก็ถึงเวลาเราก็ไปเตรียม เครื่องมือต่างๆ พร้อมที่จะเอา ไปลงที่สนามเทนนิสรอเด็กๆ พอเด็กเลิกโรงเรียนประมาณ 3 โมง 40กว่านาที แต่เขาก็ได้ยินเสียงไซเรน ดังเลยค่ะที่ school ที่โรงเรียน พอได้ยินไซเรนทุกคนจะต้องมารวมกันที่ hallway เพราะโรงเรียนไม่ใหญ่ค่ะ เขาจะมี hallway hallway คือเป็นเล็กๆอะค่ะเป็นทางเดินเล็กๆ ระหว่างห้องเรียนกับอีกห้องเรียนหนึ่งเป็นแถว ทุกคนมารวมกันที่นี่ แล้วเขาก็จะให้เด็กนั่ง นั่งเหยียดขาแล้วก็เอามือกุมหัว ทุกคนจะเงียบ จะไม่มีเสียง ดังเพราะเราต้องการฟังว่าไอ้ทอร์เนโดมันจะมาหรือเปล่าด้วย แล้วเอาของคลุมหัวเผื่อว่า ทอร์เนโดมันผ่านมามันจะมีอะไรหล่นลงมาตกใส่หัวเรา ครั้งนี้เป็นครั้งที่ตื่นเต้นที่สุด เพราะว่า นั่งอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ด้วยความเงียบเลย ฟังอย่างเดียว เพราะเวลาทอร์เนโดมานี่มันจะเสียงดังมากค่ะเพื่อนๆ แต่ในที่สุดก็โชคดีแล้วค่ะ ทุกคนก็บอกเคลียร์แล้ว ผ่านไปแล้วไม่ได้เข้ามาทางเราก็เลยออกไปทำ activity ต่างๆ และอีกครั้งหนึ่งเป็นที่ โรงเรียนรัฐบาลที่กำลังสอนอยู่นี่ค่ะ High School ครั้งนี้คือ Tornado Warning เหมือนกัน แต่มันไม่คงไม่แข็งแรงขนาดนั้น โค้ชเขาบอกว่าให้เราพาเด็ก ตอนนั้นกำลังโค้ชทีมผู้ชายอยู่ มันเป็นช่วง fall เขาบอกให้เราพาเด็กผู้ชายเข้าไปหลบในห้องน้ำชาย เป็นครั้งแรกที่ได้เข้าไปในห้องน้ำผู้ชาย เพราะเราเป็นโค้ช เราก็พาเด็กเข้าไปหลบในห้องน้ำ การเป็นโค้ชนี่มันก็มีอะไรแปลกๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> ทีนี้เราจะมาพูดถึงที่บ้านค่ะ ส่วนมากบ้านคนอเมริกาเขาจะมีห้องใต้ดินหรือ basement ถ้าบางบ้านไม่มีบางทีสมัยก่อน เขาจะมีห้องหลบภัย คือเขาจะขุดลงไปทำเป็นห้อง หรือบางทีเขาก็จะสร้างห้องขึ้นมาแล้วเอาดินถม เวลามี ถ้าสมมติเพื่อนๆเคยดูหนังสมัยก่อน เวลาโทเนโดมา เขาจะวิ่งไปหลบกันที่ห้องหลบภัย จะเป็นห้องอยู่เฉพาะ แต่สมัยนี้เวลาเขาสร้างบ้านมันมี basement มันมีห้องใต้ดิน ถ้าสมมุติว่าเราได้ยิน storm warning หรือรู้ว่า กำลังจะมีพายุมา อย่างบ้านเกษราเราก็ต้องลงไปในห้องใต้ดิน คือ basement เรา แล้วเขาบอกว่าให้ห่างออกจากหน้าต่าง อย่าได้ไปอยู่ตรงหน้าต่าง เพราะว่าเวลาพายุมันมาลมพัดแรงๆนี่มันจะทำให้กระจกอะไรแตกแล้วมาตัดเราได้ แต่ส่วนมากนะคะเพื่อนๆ ถ้าบางบ้านไม่มี basement ส่วนมากเขาจะไปหลบในห้องน้ำเป็นที่ที่ปลอดภัย เพราะว่าห้องน้ำเป็นห้องที่ไม่มีหน้าต่างไม่มีกระจก อาจจะมีกระจกในห้องน้ำ และบางคนก็เข้าไปนอนใน bathtub ไปเลย ขอเพิ่มเติมค่ะเพื่อนๆลืมไป บางทีเขาบอกให้ไปอยู่ใต้เตียง หรือเอาเฟอร์นิเจอร์อะไรที่มันมาครอบหัวเรา ให้นอนราบไปแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ครอบหัวเรา เพราะว่าถ้าเกิดพายุมันมาแล้วอะไรต่างๆ มันจะหล่นมาใส่หัว อย่างน้อยให้มันตกมาที่เฟอร์นิเจอร์ นี่คือเป็นการป้องกันเกี่ยวกับเรื่องทอร์เนโด เอาละค่ะ วิดีโอนี้เกษราก็พูดถึงเรื่องพายุงวงช้างที่อเมริกา และก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นห่วง และหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพายุงวงช้างที่อเมริกา และก็เห็นความอันตรายของมันมากมาย มัจจุราชจริงๆค่ะ เกษราจะขอจบวิดีโอนี้ไว้เพียงแค่นี้ แล้วก็ที่เมืองไทยรู้สึกว่าพายุลมร้อนก็เริ่มมีมากขึ้น ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงปลอดภัยจากพายุต่างๆที่เมืองไทยนะคะ สวัสดีค่ะ